มักยมชิดพี่น้อง
มะยงชิด
นี่คือ พระอาจารย์เพิ่นปลูกไว้เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ครับ สวยงามมากๆเลยครับ ห้าปีครับปลูกได้กินหน่วย มะยมชิด งามบ่พี่น้องเว้ย บ่มีแต่ต้นเดียวเลยครับ นะ นี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ครับการปลูกอย่าสุไปว่าอย่าสุไปล่อคอยมันปลูกไปเรื่อยๆมันเป็นหมากปีได้ก็กินมันปีนั้น อย่าสุไปล่อคอยมันครับ ปลูกไว้ ก็ต้นบ่ใหญ่ <coughs> บ่สูงกินก็ง่ายพี่น้อง ปูนกกสักพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกไว้ บ่กี่ปีก็ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวอย่างของบ้านเมืองครับเพิ่นแจกพันธุ์ได้ครับบ่แม่นว่าเพิ่นปลูกซื่อๆลูกหลานอยากได้ไปปลูกเพิ่นก็แจกพันธุ์ กกบักทั่วบักแตง หมากเผาเม็ดพันธุ์ทุกอย่างเพิ่นมีให้ครับชาวบ้านก็มาเอาน้ำเพิ่นนี่แหละครับไปปลูกไปขยาย นี่ต้นสักเห็นบ่ครับเบิ่ง ต้นสัก สิบกว่าปีครับเบิ่งที่ต้นขนาดนี้ บักใหญ่เลย พี่น้อง เป็นป่าเป็นดงไป ปลูกป่าครับ นี่ก็กกบักหูด โอ้ยมีเบิดคูยาง เบิ่งเนี่ยครับ เพิ่นก็บ่แพงอีกซะด้วยขอแต่ว่าให้เพิ่นเอาเม็ดพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปั่นออกตนญาติโยมกิน หายากเด้อครับ เป็นที่พึ่งของบ้านของเมืองนะครับวัดโพธาราม บ้านหัวดอนบ้านคอนสาย บ้านทรายมูลนะครับอยู่น้ำกันนี่ สำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ